เพื่อนๆคะเคยเป็นเหมือนชื่นไหมคะ ที่ว่าเราไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับตัวเราเองเลยอะค่ะทำไมรู้ไหมคะ เพราะเราอะค่ะชอบไปดึงประสบการณ์เก่าๆหรือว่าไปดึงปัญหาที่เราไปอ้างอิงจากคนอื่นนะคะแล้วก็มาให้ความจำกัดของตัวเราอะค่ะแล้วก็ขีดความสามารถของเราก็เลยโดนกดทับไปเลยอะค่ะและอยากก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเปล่งประกายความสามารถของเราอะค่ะให้เต็มที่แล้วก็ตามศักยภาพของเราเลยอะค่ะ อย่าไปดึงประสบการณ์เก่าแล้วก็มาทำให้เราด้อยค่าด้อยความสามารถของเราอะค่ะ เพราะว่าความสามารถของแต่ละคนนะคะมันมีอยู่ในตัวแล้ว แล้วก็เปล่งมันออกมาแล้วก็ทำมันให้เต็มที่ตามศักยภาพของความสามารถเราอะค่ะ แล้วมันจะยอดเยี่ยมมากๆเลย แล้วเราจะออกมาได้งดงามมากๆในความสามารถของเราอะค่ะ ก็มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองอย่าไปดึงประสบการณ์เก่าเพื่อจะมาทำให้ความสามารถเราด้อยค่าค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Love love ค่ะ